สวัสดีครับพวกผมบอล AG นะครับ วันนี้ผมก็มากับ คอนเทนต์ยิงบอสนะ จนกว่าจะได้ snipe มาแจกท่านผู้ชมนะรอบนี้เป็น คลิปที่ 4 นะ ผมรอบนี้ยิงไป 31 ตัว ยังไม่มีวี่แววของ snipe ว่าจะ drop เลยนะ มาอย่าท้อ ยังไงคลิปนี้ผมก็เอาของมาแจกก่อนแล้วกัน ครั้งที่แล้วผมแจกเป็นตู้เซฟใช่ไหม รู้สึกว่า ตู้เซฟเหมือนจะมีคนอยากได้มากกว่าพวกปืนอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวงั้นผมจะมาแจกตู้เซิร์ฟ อีก 3 ตู้แล้วกัน แต่ถ้าคนคอมเมนต์เกิน 20 คนนะ ผมจะเพิ่มเป็น 5 ตู้แล้วกันกติการอบนี้ก็ให้กด sub แล้วก็คอมเมนต์ เกี่ยวกับอะไรดีนะ เอาเป็นคอมเมนต์คอนเทนต์ที่ทุกคนอยากดูสิ่งที่ทุกคนอยากดูจากในเกม infes ก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาสุ่มนะ ถ้าเกิด ใครได้ก็ มารับ ผ่านทาง fanpage นะ ทัก fanpage มา ผมจะใส่ใต้ description นะครับ ก็คือจะอยู่ใต้ เป็นคำบรรยายของคลิปแล้วกัน รอบนี้ ถือว่ายิงไป 31 ตัวนะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็ยังไม่ได้นะทุกคน เกิดอาการท้อ อยากจะซื้อหาซื้อแล้วแม่งเอามาแจกแม่งรู้แล้วรู้รอดไป แต่เดี๋ยว ยังเดี๋ยวขอ สักผมขอสร้างตั้งไว้สัก 20 คลิป สำหรับคลิปคอนเทนต์ยิงบอสนะ ถ้า 20 คลิปแล้วผมยังยิงบอสไม่ได้ snipe ผมจะสัญญาผมจะซื้อมาแจกเลย แล้วก็ snipe นี้ ผมจะ รวมทุกคอมเมนต์จากที่เป็นคอนเทนต์อันเนี้ยก็คือมารวมหมดเลย ยิ่งใคร คอมเมนต์เยอะ ผมก็จะยิ่งใส่ชื่อคนนั้นไปหลายๆหลายๆชื่อในการสุ่ม snipe คลิปที่ 20 นะ ยังไงก็ฝากแชร์ ให้คนมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ ครับ อยากแจกจริงๆ อ๋อครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ยิงบอสคร่าวๆแล้วกัน บาย หนูล่า